ต่อไปก็จะมาทำตัวที่เป็น ตัวนี้นะครับ ซึ่งตอนที่ทำสร้าง ที โอ อาร์ เนี่ยสัญญาจ้างก่อสร้างมันมาไว้แล้ว ผมก็จะไป ที่ รายการแก้ไขนะครับ ก็มาที่ภาคขอก็คือเป็นราคา เหมารวมนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกอย่าง นะครับ ผู้ขายต้องยื่นประกันสัญญาหรือไม่ต้องยื่นครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็ ให้เวลา สิบห้า วันนะครับ ส่วนมากก็ตรงนี้ผมจะไม่ เอามาลงมาข้างล่าง เอามาดูตัวนี้ก่อนนะครับ จะไม่ฟิกเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่าผู้มันไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องพวกนี้นะครับ นะมาดูจากท่อนบนก่อน โรงเรียนผมนครหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ไล่ลงมาว่าตัวไหน หนังสือจดทะเบียนนะครับ ว่าวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าหนังสือจดทะเบียนของร้านวันที่เท่าไหร่ วันที่ แปด นะครับ ศูนย์แปด พฤศจิกาตุลาพฤศจิกาเดือนสิบเอ็ด สองห้าห้าเก้า นะครับ ก็อันนี้ก็ไม่รับมอบอำนาจนะครับ ก็เป็น นาย นาย หนึ่ง นายหนึ่ง ราศีนะครับ สถานที่รับจ้างก็ที่โรงเรียนครับ เนาะขี้เกียจพิมพ์ก็ไปก๊อปเอาก็ได้ Control C ไม่ก๊อปก็ Control C ลองดูแล้วจะได้ไหมครับ เลื่อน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  เลยแล้วเลยแล้ว ประกันสิบห้าวัน อันนี้ออกไม่จ่ายเงินตัวนี้คลิกไว้ก่อน ไม่จ่ายเงินล่วงหน้า ประกันหักเงินประกันผลงานหรือไม่ไม่มีเงินประกันผลงาน นะครับผมไม่หัก เงินไม่เยอะ ก็มาดู อ้าว วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันที่ห้าพรุ่งนี้ผมจะ ศูนย์หกทับ ศูนย์ห้า ทับอ๋อ ศูนย์หกศูนย์ห้า สองห้าหกสาม นะครับตรงนี้ เอาเมื่อกี้ ที่ผมไว้โรงเรียนตรงนี้นะครับ อ่าก็ได้ ผมจะใช้เป็นเลขไทยไว้ก่อน นะครับ ทำไมพวกนี้มันไม่เป็นเลขไทย มันจะไม่สวยงาม แก้ไขได้นะครับเพราะมันเป็นเทมเพลตอยู่ก็ไม่ยากครับผม นะครับเงินตัวนี้ผมยังเหลือตัวไหนที่ยังไม่ลงบ้างก็จะเช็ค รวมรายการหนึ่งงวดระบุรายละเอียด ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ กำหนด สี่สิบห้า ได้ไหมครับถ้าใส่ตัวนี้ หรือว่าจะต้องใส่เป็นเดือนวันนี้สี่สิบห้าวันก็จะเป็นนับตั้งแต่วันที่หก หนึ่ง อันนี้ก็ห้าก็จะเป็น เดือนนี้มีสามสิบเอ็ดวัน ก็รวม หากวันวันที่ห้าก็จะเหลือยี่สิบ หกวันนะครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เดือนต่อไปยี่สิบแปดวัน ก็ มิถุนา ยี่สิบหกกับสามสิบวันก็จะเป็นสี่สิบหกวันเอ้ย ยี่สิบหกกับสามสิบวันก็จะเป็นห้าสิบห้าก็จะลดลงไปที่ กี่วันครับสี่สิบห้าวันห้าสิบห้าก็ลดลงไปสิบวันหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สิบตรงนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบครับ ยี่สิบตรงกับวันที่ยี่สิบเดือน ศูนย์เจ็ดเดือนนี้เดือนห้า หก เจ็ด สอง ห้า หก สาม นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาใส่ตรงนี้ เลือกงบประมาณตรงประมาณสาม ถูกต้องนะครับก็บันทึก นะครับ มาก็กดบันทึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อมูลก็จะออกมา ต่อไปก็มาที่ตรงนี้นะครับเพื่อจะตรวจสอบข้อมูลธนาคารธนาคาร นะครับข้อมูลร้าน ธนาคารธกสนะครับ ธนาคารการเกษตรเพื่อการสงเคราะห์ น่าจะอยู่ลึกๆนะครับ นี่การเกษตรเพื่อการการเกษตรและสหกรณ์ นะครับค้นหาชื่อสาขา สาขา โพไซ นะครับ ค้นหา อ้าวไม่มีโพ ไม่มี อ้าว ใส่รหัส สาขาศูนย์เจ็ดหกศูนย์นะครับ เจ็ดหกศูนย์ ค้นหาโพไซนาตาลนะครับก็ชื่อบัญชี ห้างหุ้นส่วนจำกัด P S P S P S C Construction คอนสตรัค ขอควายชัด เลขที่บัญชี ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สามแปด สามห้า แปดสี่ เก้าแปดสอง ก็ตรวจสอบข้อมูลครับอ้าว ผมอาจจะพิมพ์ผิดนะครับ ศูนย์สองศูนย์ศูนย์ แปดสามนะครับผมพิมพ์สามแปด แปดสาม ห้าแปดสี่ ห้าแปดสี่เก้าแปดสองกดอีกครั้งหนึ่งเอา ยังไม่ได้อีก ศูนย์สองสองศูนย์ เอา เอากดพิมพ์ใหม่หมดสิ แปดสาม ห้าแปดสี่ เก้า แปดสอง แปดสามห้าแปดสี่เก้าแปดสอง ก็แสดงว่าถูกต้องแล้วครับก็ไปต่อ ภายในวันที่เมื่อกี้ก็ วันที่ได้วันที่เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ ที่ผมพิมพ์ไว้ในระบบเมื่อกี้ นะครับผมขอไปดูตัวนี้นิดนึง ยี่สิบนะครับเดือนเจ็ด อ่า ยี่สิบ ศูนย์เจ็ดสองห้า หกสาม ยี่สิบศูนย์เจ็ดสองห้าหกสาม ครับ ผู้รับจ้างจะส่งมอบภายใน สี่สิบห้าวันนะครับต่อ มีการรับประกัน ก็มีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งปี ชำรุดก็ภายในสามสิบวัน ผู้ว่าจ้างจะต้องชำระค่าปรับอัตราละ จุดห้านะครับ ตามสัญญาประเภทการปรับปรับผลสำเร็จผลงานของพัน ก็ปรับเป็นรายวันถ้าเราคิดนะครับผู้ส่งมอบงานก็ สามร้อยบาทต่อวันก็ได้หรือว่าสองบาทต่อวันนะครับ นะ ตรงนี้ ค่าจ้างควบคุมงาน ก็ ถ้าเรามีการจ้างเพิ่มผู้ควบคุมงานเพิ่มก็ก็สามร้อย ภายใน ผมเอา สิบห้าวันอ้าวให้เป็นเดือนก็ได้ครับสามสิบวัน โอ้ยไม่ใช่สิได้รับแจ้งรวมวันรับแจ้งด้วยผมจะเอาสิบห้าวันนะครับ ก็แล้วแต่ใครนะครับ ต้องการไม่ต้องการ ตัวนี้ก็ไม่ต้องการครับ ไม่ต้องการไม่ต้องการฝีมือช่าง ทางราชการที่ใช้ระบบจากภาคผนวกก็ใช้ภาคผนวกคอนะครับภาคผนวกที่ สาม สี่ ห้านะครับแล้วแต่เรานะครับมันเป็นภาคผนวกว่าเราจะแนบเป็นภาคผนวกที่เท่าไหร่ นะครับ ก็คำนั้น ได้นะครับ ผมก็จะใช้ชื่อผมนะครับ <laughs> ก็ นาย หา เอานางก็ได้เอา เอาพูดอยู่ใกล้ๆครับต่อไปก็ ก็ เข้าจัดทำร่างสัญญาต่อนะครับซึ่งตัวนี้ผมได้ทำไปแล้วไปขั้นตอนที่สอง นะครับ แล้วตรงนี้ผมจะทำให้เร็วก่อนนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ก๊อปขึ้นไป Copy นะครับ ไปวางไว้ใต้ ข้อสอง นะครับถ้าใครเคยดูคลิปที่ผมทำนะครับจะมีวิธีนี้ ให้แล้วนะครับก็ ท่านก็กลับไปดูได้เลยนะครับ ตกตกดึงกลับมาก่อน นะครับก็จะตกมานิดนึง นะครับก็จะ ตรงนี้ ท่านไม่ก๊อปมาก็ได้นะครับเลขที่โครงการแต่ว่าผมจะก๊อปมาให้มันดูสวยงาม เอาก๊อปมาทั้งสองตัวเลยก็ได้ ก๊อปปี้ นะครับตอนนี้บ่าย สองโมงกว่าแล้วหิวข้าวแล้วครับ เร่งหน่อย ข้อสอง นะครับก็จัดให้มันสวยงามครับตัวนี้ มันเด้งลงมาไม่เป็นไรครับผมลบได้ ยิ่งรีบนะครับก็ยิ่งพลาด ไม่เป็นไรครับก็ประมาณนี้ นะครับก็ ตัวนี้ก็ ขยับมานิดนึงให้สวยงาม ครับ ก็จะก๊อปตัวนี้นะครับ มา Ctrl C นะครับ ก็จาก